โชว์สีมือ
กินได้อยู่บ่เนาะ
ให้ข่อยลองมึงก่อน เปิดใจรถโอ้เฮ็ดกับข้าวบ่เป็นนั่นแล้วเด้
เดี๋ยวสิเฮ็ดต้องเฮ็ดให้เอื้อยเพิ่นชิมมาก่อนว่าสิกินได้อยู่บ่
<laughs> พิจารณาเบิ่งเนาะ บ่ได้เด้ ชาวโสดเฮาต้องเฮ็ดกับข้าวกับน้ำเป็นเด้ เฮ็ดกับข้าวกับน้ำเป็นคือเฮาเปิดใจนี่แล้วเนาะ ผุ่นลูกชายก็มาเลย
น้อย
มานี่น้อยมานี่
ทงตัวนี้มันคือบ่เอานุ่งบ่ลูก
มานี่บ้า มันยังนี่พายถงของเฮียนบ่นะ
ทงขาดได้มันคือมักแทะถูนี่นะหัวมันขาดได้กระถิ่นติ
โอ้ยบ่หิมได้สิลายเนาะ <laughs> เบิ่งนะมานี่มานี่ไผตัดผมให้นะ
หาทง
เอาบ่กันสิตัดให้นี่หึ
ห่านไปตัดก่อนได้ว่าสิเอาอก
พุ่น เพิ่นมักจะได้ถงขาดเพิ่นนี่เนาะ เรามักเด้ กินฮอดเด้ถงนี่ ทักทายสบายดี FC เบอร์สุขุสุคนพบพ่อกับสาวบัวมื้อนี้ แปลกๆแน่เด้อเน้องพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็ มาปิด หมักถั่วแห่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยหรือว่าหมักกระแตบเนาะภาษาเอิ้น ทางบ้านสาวบัวกะ แต่ทางไทยนี่เอิ้น อีหยังก็บ่ฮู้แหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยคุณชาวโสดเฮา สบายดีเด้อ
บายดี
โดย
เด้อปิ้นหมกตัวแห่นำกันเด้อ
ทางไทยนี่เอิ้นถั่วแห่บ่สามาดี
น่าจะแม่นมึง บ้านเฮาก็เอิ้นหมากกระแตบเนาะบ้านเฮาเนาะ
บ่ฮู้ บ้านเฮาเอิ้นหมากกระแตบ
แต่ว่าทางลาวเฮาก็เอิ้นบ่คือกันได้หลายบ้านไปหลายบ้านก็เอิ้นบ่คือกัน
แม่น ไปหลายบ้านก็เอิ้นแตกต่างกันไปพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ไปหลายบ้านเอิ้นหมากกระแตบแบบบ่จัก
มามื้อนี้สาวบัวก็
ไปหลายบ้านเอิ้นหมากตัวแห่บ่จัก
มาเฮือนชาวโสดเพิ่น มามื้อนี้ก็ลมลมพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
วานนี่
ลมหนาวอีกแล้วเนาะสามาดี
วานนี่คือไข่แน่แล้วเนาะมามื้อนี้บัดลมอีก
แม่น มื้อวานนี่ก็ถือว่าอากาศกำลังดี แต่มื้อนี้ก็ คือว่าแหละเนาะ ช่วงนี้ก็
เปลี่ยนคุมื้ออากาศเปลี่ยนคุมื้อ
ดารูแบบ เดียวฮ้อนเดียวหนาวหั่นแหละ สามานีนี่ ชักเสือกันหนาวน้ำบ่ทันแน่เนาะสามาดีเนาะ <laughs> มื้อวานนี่ก็
แม่น
มัน อากาศนี่ธรรมดา
มื้อวานนี่อากาศพอดีมื้อวานนี่บ่ร้อนบ่หนาว
2-3 มื้อก่อนน่ะเนาะ
โอ้ลมแรง 2-3มื้อก่อน
ป้า หนาว พักหลังๆมาบัดไข้แน่บัดนี้ป้าเสื้อผ้ากองเต็มอยู่ค่ะยังไม่ได้ซัก มื้อวานนี่ก็คืออากาศคิดว่าสิฮ้อนเลยนะสาวมาดียังไม่ได้ซัก เสื้อผ้าบัด ตื่นมาอีกบัดนี้บัด หนาวอีกแล้วเนาะ โอ้ยซักเสื้อผ้านำบ่ทันพ่อแม่พี่น้องเลย
กำลังยอก
แม่นกำลังย่อง ว่าสิ เริ่มฮ้อนแล้วว่ะ แล้วมันหนาวมาอีกแหละ คักปันยัง อากาศนี่ แก้เบิดแล้วบ่สาวมาดี
ว่าแก่ก็ยังบ่ทันแก่
พอกระเทินบ่
แม่น
ตอนนี้เจ้าหาปิดหมากที่
หมากแก่กับหมากอ่อน
ปิดหมากอ่อนเอาไปอัน ตำเมี่ยงตำนั่นกิน ก็ พอกระเทินหั่นนะ ทาง สาวมาดีเฮาก็สิได้จงไว้ให้มันแก่ คักๆเนาะเจ้าบ่ได้เอาไปขายบ่สาวมาดี
บ่ แต่ว่าปิดกินคือพี่น้องไผมาอยากกับปิดเอามากิน
ตำส้มตำเมี่ยงชุมกันเนาะ หากบ่ได้ไปหน้าบ่มื้อนี้
บ่บ่ได้ออกไป
สีแดงๆก่อนเนาะ
ว่าสิลงเฮ็ดเวียกอยู่วัด ลงไปแต่บ่เห็นคนมันบ่มีคนก็เลย
เพิ่นบ่ได้ประกาศบ่ซะ
ประกาศอยู่เห็นว่าเพิ่นประกาศนั่นได้จังลง
เฮ็ดหยังอะนะอยู่วัด
เห็นว่าเฮ็ดหัวกำแพงวัด
รวมแหละเนาะ
แม่น
อยู่ในพี่กับขี้พุ่นจับเนาะ
ขี้พุ่นปลิวมาก
คือว่าแหละไวเพิ่นนี่มักแท้ๆได้ขี้พุ่นน่ะ โชว์สีมือเนาะ โชว์สีมือ
ได้อยู่บ่เนาะ
ให้ข่อยลองมึงก่อน เปิดใจรถโอ้เฮ็ดกับข้าวบ่เป็นนั่นแล้วเด้
สิเฮ็ดต้องเฮ็ดให้เอื้อยเพิ่นซีมมาก่อนว่าสิกินได้อยู่บ่
<laughs> พิจารณาเบิ่งเนาะ บ่ได้เด้ ชาวโสดเฮาต้องเฮ็ดกับข้าวกับน้ำเป็นเด้ เฮ็ดกับข้าวกับน้ำเป็นคือเฮาเปิดใจนี่แล้วเนาะ เฮ็ดหยังก็ต้องให้เป็น น้องเจ้าบ่ได้อยากมาบ่
เพิ่นก็อยากมาอยู่เห็นมาได้แบบเสียเงินนำใส่ใส่แต่ละมื้อ แม่เก็บหันเก็บนี่
บ่ได้เจ้ามาทางพี่เด้อ
ไปแล้วไปหาเอาแล้ว
อิหยังนะ หัวสีไข่บ่ เอ้ามันคือเป็นแบบนี้นี่ คือเหี่ยวคือนั่น ຕົ້ນກ້ວຍ ທຸກສິ່ງທຸກຢ່າງເຮືອນສາວມາລີເຮົາ. ຕົ້ນໝາກພິກ ຕົ້ນກ້ວຍ ຕົ້ນຫຸ່ງ. ເຈົ້າຄືບໍ່ໂຈມມາທາງນີ້ ຕົ້ນໝາກພິກເຈົ້າ? ໂຢ ໃຫ້ມັນຖືກແດດເນາະ ຕົ້ນໝາກພິກເຈົ້າ. ຢູ່ຮົ່ມມັນບໍ່ຄ່ອຍງາມ.
ເປັນຮົ່ມໝາກ
ບໍ່ເປັນໝາກ. ງາມເດ້ ງາມຫຼາຍເດ້ ຢູ່ຮົ່ມໂພດ. ເຮົາຕ້ອງອັນໃຫ້ເພິ່ນຢູ່ຖືກແສງແດດອີ່ຫຍັງແດ່. ໄປ ພໍແລ້ວ ກິນບໍ່ເບິດ. ຕຳແຊບໆໂລດ ໂຊສີມື. ຕຳຫຼອກຕຳດຶງ ແນວກິນເບິດ. ນັ້ນ ໄກ່ນ້ອຍກໍເຂົ້າມາບັດນີ້. ປ້າ ຊ່ຳຊິກິນກ້ວຍກັນເນາະ ສາວມາລີ. ຍັງບໍ່ໄດ້ວັກຢູ່. ພຸ້ນລູກຊາຍກໍມາເລີຍ.
ນ້ອຍ
ມານີ້ນ້ອຍ ມານີ້ ມານີ້. ປ້າ
ມັນຄືບໍ່ເອົານຸ່ງບໍ່ລູກ?
ມັນຍັງນີ້ ພາຍຖົງໂຮງຮຽນບໍ່ນະ?
ຖົງຂາດແລ້ວ ມັນຄືມັກແທ້ຖົງນີ້ນະ. ຫົວມັນຂາດໄດ້ກະຖິ້ມຕິ.
ໂອ້ຍ ບໍ່ຖິ້ມແລ້ວ ຊິຫຼາຍເນາະ. <laughs> ເບິ່ງແດ່ ມານີ້ ມານີ້ ໃຜຕັດຜົມໃຫ້ນະ? ເອົາບໍ່ ກັນຊິຕັດໃຫ້ນີ້.
ຫຶ ຕັດກ່ອນໄດ້ວ່າຊິເອົາອອກໄປໃຫ້ລຸງ
ຄັກກັນຍັງ ຕັດເອງເລີຍ. ສະບາຍດີກ່ອນ ສະບາຍດີກ່ອນ. ເປັນບໍ່? ບໍ່ເປັນ ຜູ້ເບິ່ງ ໂອ້
ສະບາຍດີ ມາຊີ້ໄດ້ລູກ ສະບາຍດີຊິ
ມຶງແນ່
ອັນນັ້ນມຶງນະ
ຂີດຮອດໃນຄໍນະ. ສະບາຍດີລູກ.
ສະບາຍດີ
ສະບາຍດີ.
ໂດຍ ຊື່ຫຍັງເຈົ້ານະ? ຫຶ ເຮີ້ຍ ຫັນໜ້າມາເບິ່ງດູ ຊື່ຫຍັງນະ?
ຊື່ບຸນທະວີ.
ອາຍບໍ່? <laughs> ໃຄດອກເພິ່ນນັ້ນແຫຼະ ບໍ່ຕິດແມ່ແຫຼະເນາະ. ເພິ່ນມັກແທ້ໄດ໋ ຖົງຂາດເພິ່ນນີ້ເນາະ. ລາວມັກເດ້ ຄິດຮອດເດ້ນີ້ຖົງນີ້ ຄິດຮອດຈ້ອຍໆ.
ງ່າຍ.
ຊອຍໃສ່ຂຽງໂລດບໍ່ນະ? ໄປ ໄປຊອຍຢູ່ຮົ່ມພຸ້ນບໍ່?
ໄປຊອຍຢູ່ໃສກໍຊອຍ.
ຊຸມຄືເກົ່າມື້ນີ້.
ได้ดีลูก
สบายดีสาวไล
สบายดีเด้อ
มาลองชิมสีมือสาวโสดเฮามื้อนี้
ลองซิมสีมือน้องสาวเพิ่นบ่
ลูกชายก็มาแต่โฮงฮ่ำโฮงเฮียน
มาต้องเรียนนะลูก อ่ะลูกหล่ะ กินบ่ลูกป้าน
ພຸ້ນ ມີກະ
ຂອບໃຈປ້າແມ່
ใจ ขอบใจ
ຂີ້ເຕັມຄໍເນາະ.
ເພິ່ນແມ່ຂີ້ໃສ່ນັ້ນໃຫ້ເພິ່ນຢູ່ມື້ເຊົ້າ.
ນີ້ນະ ສັກລາຍບໍ່ນະ? ສັກລາຍເຕັມໂຕບໍ່ນະ?
ກິນຫຼາຍເດີ ເປັນໄອເດີ.
ນ້ອງດີ ໄປຊ່ອຍຊີ້ໄດ້ບໍ່?
ຊອຍເຮັດຕອນໃຫຍ່ກ່ອນ ເຮັດໃຫ້ເອື້ອຍກິນ.
ຍັງຄາຄໍຕິ.
ຕາຍແລ້ວ ຄາຄໍສາວໄລນີ້ ກຳປັ້ນພວດເລີຍແຫຼະນີ້. ນ້ຳ ນ້ຳ ນ້ຳບໍ່ <laughs> ສາວໄລ.
ແຊບບໍ່ລູກ?
ກາເຟນົມເດັກນ້ອຍກິນໄດ້ບໍ່ຊະ?
ອ້າວ ມັນບໍ່ໄດ້ຂົມເນາະ ບໍ່ໄດ້ຂົມ ມັນຫວານໆ.
ພຸ້ນ ເຖົ້າແມ່ເອົາອັນຂຽງມາໃຫ້ເລີຍ.
ໂອ້ຍ ຂຽງນີ້ເຍອະແຍະ.
ຂອບໃຈ ຂອບໃຈເນາະ ແລ້ວຊິຫາລູກເຂີຍໃຫ້ດອກ ເຖົ້າແມ່ຍັງຢາກໄດ້ລູກເຂີຍຢູ່.
ເອົາມາແລ້ວບໍ່ໄດ້ຫຍັງແລ້ວ ມາໃສ່ຂ້ອຍຕໍ່ໄດ້ຊະບໍ່ເອີຍ.
ເອີ ຊ່ອຍແລ້ວເນາະ.
ເບິ່ງເນາະ ເຮັດແບບໃດນະ ນ້ອງຊິໄດ້ເຮັດນຳ ເຮັດເປັນຫັ້ນນະ.
ມີອັນດຽວນີ້ບໍ່ຊະ?
ເອົາໃຫ້ເອື້ອຍເຮັດໃຫ້ເບິ່ງ.
ຕຳແຊບເດີເຈົ້າເດີ.
ເອື້ອຍຊອຍຕຳຈັກແຊບບໍ່ແຊບແລ້ວ ດຽວຊິລອງຊີມເບິ່ງວ່າຜ່ານ.
ບໍ່ຈາງກໍເຄັມບໍ່? ເບິດເທົ່ານັ້ນບໍ່?
ເຄັມບໍ່ປານໃດ.
ມີບໍ່?
ບໍ່ມີສົມແດງ ມີສົມມະນາວ.
ເອີ ສົມມະນາວກໍໄດ້ ແຕ່ພັບປິດເລີຍ.
ຮຽບຮ້ອຍ.
ຮຽບຮ້ອຍ ລ້າງຮຽບຮ້ອຍ.
ລ້າງອອກຫຼາຍກວ່າແຊບ ຕ້ອງແຍະໆແນ່ເນາະ ສາວມາດີເນາະ. ເອີ ໄປຕັດໂລນໂລດຜົມເຈົ້າ ອັນນີ້ໄປຕັດທາງໜ້າອອກ.
ຕັດເອງ ຕັດຕອນໃດ? ຕັດມື້ເຊົ້ານີ້ບໍ່? ວ່າມື້ວັນເສົາຊິພາໄປຕັດ.
ລັກຕັດ.
ຮຽນຢູ່ຫ້ອງໃດເດ້? ຮຽນຢູ່ຫ້ອງໃດນະ?
ຮຽນຢູ່ຫ້ອງໃດ ປ້າຖາມນະ?
ປ.1 ບໍ່?
ປ.2.
ປ.2 ຫາກະລົງຂຶ້ນ ປ.2 ແລ້ວບໍ່ຊະ?
ເອີ ເສັງໄດ້ທີ່ເທົ່າໃດ?
ບໍ່ ສາວມາດີ ຫາກະລົງປີນີ້ບໍ່?
ແມ່ນ ກຳລັງລົງປີນີ້ແຫຼະ ຮຽນຢູ່ຫ້ອງ ປ.1 ແລ້ວບັດນີ້ເພິ່ນກຳລັງເສັງຂຶ້ນຫ້ອງ ປ.2 ໄດ້ຈັກມື້ແລ້ວ? ຂຶ້ນຫ້ອງ ປ.2 ໄດ້ຈັກມື້ແລ້ວ? ກຳລັງໄດ້ສາມມື້.
ເອີ ຂຶ້ນໄວແທ້. ອ່ານໄດ້ຢູ່ບໍ່?
ອ່ານໄດ້ຢູ່ບໍ່ ປ້າຖາມ? ອ່ານໄດ້ຢູ່ບໍ່?
ໄດ້ຢູ່.
ນີ້ນະ ຄືບໍ່ໃສ່ເສື້ອແຂນຍາວນະ ໜາວນະ.
ມາຮອດເລີຍ ແກ່ວ່າໄປຫານຸ່ງເສື້ອແຂນຍາວນະ.
ລາວຢາຕິດແມ່ເດ້.
ເສື້ອບໍ່ວິ
ຈັກປີແລ້ວ?
ຕົກເກັບປວດຫົວເດ້ລູກ.
ສາວມາດີ ຈັກປີແລ້ວລູກຊາຍເຈົ້າ?
7 ປີປາຍແລ້ວ.
ເອົາບໍ່ພໍ່ໃໝ່ນະ? ເອົາຢູ່ບໍ່? ຮະ? ບໍ່ເອົາ.
ໄປເກັບເສື້ອແມ່ພວດໄດ້.
ເອົ້າ ແມ່ເຈົ້າຊິເອົາໄດ້ໃດ <laughs> ເນາະ ສາວມາດີ.
ເວົ້າເພິ່ນກໍບໍ່ສົນ ເວົ້າເພິ່ນກໍບໍ່ສົນນຳເນາະ.
ເຖົ້າແມ່ວ່າແລ້ວ ແລ້ວແຕ່ລູກ.
เนาะสาวมาดี เอาขลองเท่าไรสาวมาดี
โอ้ยบ่เว้าดอกเรื่องขะดองนะ
ฮะ
หาผู้บ่าวให้มันได้ก่อน
<laughs> เลือกเก่งเหรเนาะเลือกบ่
โอ้ยยังบ่ได้เลือกเลยได้บ่มีไผเลือก <laughs> บ่ได้เลือกบ่มีไผเลือกก็เลยบ่ได้ผัว
มีคนให้เลือกบ่หรือว่านั่นบ่
บ่มีคนให้เลือก
มีคนให้เลือก
ไอได้ลูก
ไอไอหนาวจ้ะ
เจอ
กาแฟนมจ้ำเนาะกาแฟนมจ้ะ
ที่สามสิบเอออยู่
ขายสินน้ำสาวโสดเฮากะ
ซื้อสินมากันยังบ่ได้ไปขาย
ปวดหัวเลยกินกาแฟแล้วก็ปวดหัว
บ่ได้ขายกะยิบนุ่งเอง
นุ่งเองบ่มีเงินซื้อบัดนี้ นุ่งเองมันบ่มีเงินซื้อ
ไปรับกระเจ้ามาบ่
แม่น
ไปรับกระเจ้ามาปืนเท่าไหร่
นี่นะ
แม่น
แสนปลาย
คือแสนปลายแต่ถ้ามาขายเท่าไหร่
ขายก็แสนปลายคือกันขายกันปลายก็หลายกว่าเก่า
บ่ได้ค่า
น้ำมัน
น้ำมันเพื่อสิเบิดเนาะ
แม่นเอามาก็ยังบ่ได้มาเป็นโล
แล้วก็ล้างเลยบ่
นี่ก็กำลังไปมื้อนั้นก็เห็นมันมาใหม่แต่ก็เห็นมันงามก็เลยเอามา
คือว่าแหละคู่มือนี่กระเจ้าก็มักนุ่งแต่สุกแต่กางเกง
แม่นอยู่
เจ้าไปรับสินมา
งานบุญ ไปเห็นมันงาม
พร้อมเนาะ
ไปเห็นมันงามแต่ก็เลยเอามาลองเอามาลองเบิ่งเอามาก็ยังบ่ทันไปเลาะ
เบิดเท่านี้บ่จ้ะยังบ่ได้ไปขายใส่เลย
แม่นเอามา
เอามายังบ่ได้เลาะ
มา10 ผืนนึง
เอาช่วยบ่ใช่เอ้ยช่วยบ่ บอกไปได้เนาะวิธีช่วยว่า
เปลี่ยนกันช่อยบ่เมื่อยบ่
น้องเฮ็ดผัดซ่าแล้วคือเอื้อยเฮ็ดได้บัด
เฮ็ดใจเย็
ว่าสิได้กินง่ายบ่มื้อนี้บ่ยันบ่ได้ไปใส่อยู่มื้อนี้
นๆ
คนใจเย็นใช่บ่ คนเบื่อยใช่
แล้วยังจะกินเช้านี่
มื้อเช้านี้นะ ปั่นจีนค่ะจีนข้าวของไทยเลยแบบ
ทาไข่บ่
บ่ได้ทาไข่จีน
อ๋อข้าวจีนี่
แม่
เอาข้าวซุกข้าวจีใส่ไข่บ่
แม่นกินนั่งนั่นแล้วก็แล้วเลย
ต่างผิงไผเนาะ
แม่นกับต่างบ่มีแนวกินแน่
ใช่จ้ะอันนางได้ค่ะนางอันแม่เขาเฮ็ดมื้อนั้นได้ค่ะบ่ได้
ยามหนาวเลย
จะบ่ได้เบิ่งนำเพิ่นบ่ได้ถาม
แข็งเนาะยันเขียวหัก
แบบกินง่ายง่ายๆ
เออกินง่ายแนวง่ายๆของมักมักแบบใดกินแบบนั้น
ง่ายอยู่ง่ายบ่
แม่นกินง่ายอยู่ง่ายบ่ยาก
หนุ่มๆเข้ามาก็ต้องง่ายๆได้เนาะสาวมาดีเนาะ <laughs> ยังยากนี่
ยากแล้ว
สาวมาดีอุกใจเลย
โอ้เฮ็ดกินเองยากอะแล้วแต่สะดวกเฮ็ดกินเอง
ยังเปิดไฟเขียวคือเก่าแล้วเนาะเจ้าเนาะ
แม่น
เรื่องขะลองบ่พาเว้าถึงแล้วว่ะ หาผู้บ่าวให้ได้ก่อน <laughs> เฮ้ยสาวมาดีเฮานี่ มาเบิ่งสีมือ สาวโสดเฮาสิลองอัน ตำสู่กิน บ่จางก็เค็ม
โอ้ยเค็มนี่บ่มีดอกเพราะว่าบ่ได้กินเค็มนะ
บ่มี เจ้าหั่นบ่
แม่น
จาง
กับจืดๆนะจักได้
ส่วนหลายไผเฮ็ดกินน่ะสาวมาดีเฒ่าแม่บ่
แม่นเฒ่าแม่เฮ็ด
ช่างก็บ่มาซ้ำเนาะ พุ่น ตั้งขึ้นไว้ ตั้งขึ้นไว้ก็ถือว่ายังบ่ได้เฮ็ด ยังบ่ได้อันมา เฮ็ดทั้งช่างเพิ่นกะ โจะ ไปเฮือนดี ถ้าว่าเฮ็ดแล้วก็โอ้ยเนาะยามฝนผู้ได้สะดวกสบายเนาะสาวมาดี ยามฝน ปิดประตูไว้เข้าในเฮือนก็ปิดประตูไว้บ่ต้องงัน ยาก แต่ก่อนยังว่าเนาะสาวมาดีเนาะเจ้าขึ้นเทิงเฮือนแหละเวลาเจ้าลงมาข้างล่างเนาะ
แป
เพราะว่า
กะแปนแนมไปใส่ก็เห็นคือว่ามีไปสิเป็นตาย้านบ่จักบัด
เอ้า
ถ้าลงมาตารางมันมืดได้แนมหาบ่เห็นได้บัดนี้
เอ้าต้องใส่หลอกไฟทางนอกนำได้เนาะ สิปล่อยให้มืดบ่ซะ มืดได้เป็นตาย้านเด้
เจ้าบ่กล้าลงมาฮอดตารางจักบัดนี้คือแต่เก่าไปจัก
หลายอยู่บ่ ซอยรถ สาวได้มักคุย ซอยได้ <laughs> ว่าแต่ข่อยมักคุยอีกแล้วเนาะ สาวไรอะ
สาวไล่
แม่นเจ้าของบ่ <laughs> มักคุยอยู่บ่เหรอ
ก็มักกันเนาะ
มักอยู่บ่
แม่นมัก
เออ กี่ว่ามักจับ
เรา
จ้ำก็มักคุยก็มัก
เงียบๆคุยตอนบ่
สาวบดีนะคุยตอนได้สาวบดี
แค่ดอกเราคุยต่อย
เห็นคุยเยอะเทื่อบ่ ว่าจังใดก็ใหญ่คือเก่า บ่น้อยคือเอื้อยเพิ่นเฮ็ด
เอ้ยคือกัน
ได้ก็เฮ็ดรถให้พอได้
เฮ้ยนะ
พอแล้ว
เอาก่อนแป๊บนึง
ซอยใส่เบิดเลย กินหลายๆคนจังแซ่บเนาะ แต่น้อยบ่พอกินอีกแล้ว
เฮ้ยสิบ่มีแฮงตามมาจะไข่บ่ เอาไปเอาไปเบิ่งเอามาเอ้ยสิไปซอยนะ เออ ไปเบิ่งน้องเพิ่นตำมันมีหัวสิไข่ก่อน
แซ่บบ่แซ่บบ่ฮู้อ่ะ
แซ่บก็ว่าแซ่บมาได้เนาะ เพิ่นบ่ได้มากินนำ <laughs> สามคนน่ะ
ย่องเอาบ่ เทื่อหน้าถ้าว่าอยากบ่ ว่าบ่แซ่บนี่เทื่อเดียวแล้วเนาะ
เทื่อเดียวแล้วเนาะ
ยังเฮือนครัวอยู่นอกเลย ยังบ่แล้วเนาะ
ฮะ กินข้าวยังเคยน่ะ
ต้มนาง
ฮะ นาง
ต้มนาง
ต้มนาง เอ้า เฮ็ดเลยนะ มีสีมีวันเลยเด้ อ่างเฮา อ่างเฮา
ยวกยวก ตำนะบ่หมากพริก
ตู้ใส่เตรียมเรียบร้อยบ่
โย อย่า
นี่อย่างเดียว
ใครดอกช่วงหนาวๆ เนาะ มาตำแบบ
พิงแดด
พิงแดด
แต่บ่มีเฮือนครัวเนาะ
เฮือนครัวยังบ่แล้วติ
เฮือนครัวยังบ่ได้เฮ็ด บ่มีเฮือนครัวก็เฮ็ดกินอยู่กลางเดิ่นที่ใด
พวกสร้างมาเลย พวกสร้างมาเฮ็ดบ่มื้อนี้
บ่ได้มาเฮ็ดมื้อนี้
เป็นหยัง เป็นหยังเวียกบ่
ยากบ่ คนตายเลยบ่ได้เฮ็ด
อ๋อ มื้อนี้มีงานศพบ่
แม่น
ได้เลยบ่
ยัง ยัง ยัง
เออ
ยัง ยัง
เออ โต ยังเป็นตอใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย
กินง่ายอยู่บ่ ใจเย็น
ใจเย็นๆ บ่
ใจเย็นคือบ่เฮ็ด
ตำนั่นเด้อ บ่ต้องเกรงใจเด้อ
ใส่ครบเบิดบ่ล่ะ
ยัง ยังบ่ครบ ตำมันแดกก่อน
เอ้า มีมดอีกนี่
แม่น เจอสมมดแดงนี่
มดแดง จักแมงอีหยังบ่ มดแดงขึ้นเต็มบ่ มดขึ้นเต็มบ่
เอาใช่ป่ะ บ่มีมดแดงจ้ะ
ตอนแรกคิดว่าบ่มี แม่นทำแม่พัฒนาเมีย
สาวมาดีตำหัวสิงไข่
ตำก็คือสิบ่ได้กินง่าย
เคยเฮ็ดอยู่บ่นะ
ก็เคยเฮ็ดอยู่
แต่ละเทื่อนี่
ก็บ่แซ่บปานใด
แต่ละเทื่อไผจะเป็นคนเฮ็ดเอา
อยู่เฮ็ดกินนำเพื่อนบ่
แม่น
ส่วนหลายก็มีแต่แม่เฮ็ด
เอาแบบปรับเปลี่ยนกันบ่
แม่น ถ้าไผบ่อยู่ก็ถ้าบัดมาก็เฮ็ดอยู่ แต่ว่าบ่ค่อยเฮ็ดดอก
บ่
ถ้าพ้าวๆ หิวๆ นี่ก็มีแต่ถ้าแม่เฮ็ด ถ้าบ่พ้าวบ่หยังอะ เพิ่นก็ปะให้เฮ็ด
เพราะว่า
เพื่อสิได้กิน
เพราะว่าเจ้าเป็นคนแบบใจเย็นเนาะ แม่น แบบใจเย็นแล้วก็แบบ ว่าง่ายๆ ก็แบบเบื่อๆ ช้าๆ นะพี่น้องเอ้ย
แม่น เฮ็ดช้าบ่ทันกิน
บัดน้องสาวเด้ซะ
น้องสาวก็ช้าอยู่ ช้าไคกว่าเอื้อยอยู่ ไคกว่าเอื้อยอยู่
ไคกว่าเจ้าบ่
แม่น
ดีแล้วเป็นคนใจเย็น
ຄົກກໍໃຫຍ່ກວ່າຄົນນີ້ເດ້ ຄົກກະ
ຄົກໃຫຍ່ຕຳຍັງບໍ່ໄດ້ຈັກເທື່ອ.
ໜຶ້ງເຂົ້າກໍໜຶ້ງຢູ່ນອກພີ້ບໍ່ນະ?
ແມ່ນ.
ໃສ່ຟືນບໍ່?
ແມ່ນ ໃສ່ຟືນເອົາ.
ໂອ້ ບໍ່ໄດ້ເຮັດຖ່ານ
ສອບເທົ່າໃດຊະ ຖ້າວ່າເຮົາຊື້ຢູ່ໃນບ້ານ?
ຈັກ ບໍ່ໄດ້ຖາມເຂົາເຈົ້າ.
ແພງແຫຼະເນາະ. ຄືວ່າແຫຼະ ຂອງແພງ.
ໃສ່ຟືນ ໃຜຊິເປັນຄົນຫາຟືນນະ?
ເຖົ້າແມ່ ບາງທີກໍເຖົ້າແມ່ໄດ້ໄປຫາເພິ່ນມາ ຫາດຶງນ້ຳບວດນ້ຳແຄນ້ຳມັນນີ້ແຫຼະ.
ຫາຫົວນ້ຳແຄນຳມື້ນີ້.
ແລ້ວກໍມາແຕ່ນາແດ່.
ຕາຄັກບັດເນາະ ຫົວຄົນແຖວນີ້
ເຂົາເຈົ້ານອນນາບໍ່?
ແຕ່ຫົວເຈົ້າຂອງ.
ເອີ ຫົວອ້ອມເຮືອນແຖວນີ້ ຈັກໜ້ອຍຊິບໍ່ມີຫົວໄດ້ຈັກໜ້ອຍນີ້.
ແມ່ນ ໄດ້ເລີ່ມເພໄປໄດ້ເດ້.
ເປັນພື້ນ
ບໍ່ແຕ່ນອນນາບໍ່? ແມ່ນ ເນາະ ສາມາດີ ກັບມານອນບ້ານມັນ ອ້າວ
ໃຊ້ບີບແພ້ວຢູ່ຫັ້ນ ໄດ້ເດ້. ໂອ້ຍ ໄດ້ແລ້ວຫັ້ນກະ.
ເອົ້າ ຕຳຢ່າງດຽວເດ້ນະເນາະ.
ຈະລອດໄໝວັນນີ້ ຈະລອດໄໝວັນນີ້?
ລຸ້ນບໍ່?
ລຸ້ນກັນວ່ານ້ອງມາດີຕຳຫົວສີໄຄ ຕຳສົ້ມ
ໄດ້ບໍ່ເນາະ?
ແມ່ນ ຈະເປັນອັນແມ່ສີເດືອນໄດ້ຢູ່ບໍ່ບາດນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ?
ໄດ້ຢູ່ບໍ່?
ເບິ່ງພີ່ນ້ອງ ເບິ່ງ ເບິ່ງ. ແລ້ວຫຼືບໍ່ຫະ?
ຮຽບຮ້ອຍ.
ຮຽບຮ້ອຍບໍ່? ຈາງເຄັມ?
ຈາງ
ຈາງບໍ່? ເອີ ແມ່ວ່າເຮັດຈືດແທ້ຫວາ.
ຖືກປາກບໍ່?
ເນາະ.
ເພາະວ່າລາວກໍອັນຊິກິນ ລາວກິນຈາງໄດ້ນ້ອງມາດີເພິ່ນນະ.
ເອົ້າ ຂະໜາດໄປເຮືອນນັ້ນ ເຮັດວຽກຢູ່ເຮືອນນັ້ນ ເຂົາຍັງວ່າ ຊີມມາຄຳຈາງ ຈາງລະພໍດີເດ້ ຈາງລະພໍວະ.
ອໍ ວ່າແລ້ວກໍເອົາຈາງໄວ້ກ່ອນເນາະ. ຄຳເຄັມນີ້ມັນແກ້ບໍ່ໄດ້ເດ້ເນາະ ມາດີເນາະ.
ແມ່ນ ກັບບໍ່ຄ່ອຍກິນເຄັມ ກິນເຄັມນີ້ມັນເປັນກິນບໍ່ແລ້ວ.
ເອົາເກືອໄວ້ທາງຂ້າງໜ່ອຍເດີ ສະເດີ.
ຢ່າງນັ້ນຢູ່.
ຈັບຄົກຍູນ ຈັບຈານລໍຮັບທາງລຸ່ມເນາະ ເປັນຫຍັງສາວມາດີ?
ດຽວຊິຢຸດມື ດຽວຊິບໍ່ໄດ້ກິນ.
ຊິບໍ່ໄດ້ກິນແນ່ເນາະ.
ອຸດສ່າລົງທຶນເຮັດບໍ່?
ແມ່ນ.
ອຸດສ່າລົງທຶນເຮັດແສເຮຍບໍ່ໄດ້ແລ້ວເນາະ ມາດີເນາະ. ຍາກໄດ້ຊິໄດ້ກິນສີມືນ້ອງມາດີ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ມາແຕ່ລະເທື່ອ.
ລອງຊີມເບິ່ງກ່ອນເນາະ.
ມື້ນີ້ເພິ່ນໃຈດີເດ້ມື້ນີ້ນະ ມື້ນີ້ເພິ່ນໃຈດີ.
ລອງຊີມເບິ່ງກ່ອນ ວ່າຜ່ານບໍ່ ສາວໂສດເຮົາມື້ນີ້.
ເຮັດໃຫ້
ບໍ່ຜ່ານ ບໍ່ຜ່ານກໍຕ້ອງຜ່ານນະເດ້ມື້ນີ້.
ຖ້າມາເທື່ອໜ້າຖ້າຢາກເນາະ ວ່າບໍ່ແຊບ ຫ້ວຍ ໄດ້ກິນເທື່ອດຽວເທົ່ານັ້ນແຫຼະ ລາວຕຳສູ່ກິນນະ.
ຈັບຢູ່ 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 ຖ່າຍຮູບກ່ອນບາດໜຶ່ງ. ເອີ ຄົນງາມ ເອົາເກືອໃສ່ຂ້າງບໍ່ບາດນີ້? ຜູ້ກິນເຄັມບໍ່?
ແມ່ນ.
พวกกินเค็มเด้เพิ่นว่าพี่น้อง เยี่ยมเยี่ยม นี่โอเค ได้เรียบร้อยพี่น้องเลยน้องเพิ่นตำหัวสิงไข่ใส่สมางนะเฮาน่ะ
ไปเรียบร้อย
เอาเรียบร้อยล้างเรียบร้อย เพื่อนเรากับ
คักปันยังวัดนี่
เนาะ บัดกอได้เห็นเติงนี่เนาะดีเนาะ แต่ชาติมันบ่มามันพี่น้องเพิ่นเนี่ยกับงานผมชุบพี่น้องเนาะ
มื้อนี้ก็ลมแห้งแห้ง <laughs> คักปันยัง
ลมพัดพี่น้องได้พุ่นอ่ะนี่ยังเป็นยังอยู่
ดีแต่ ถ้วยบ่ปีนเนาะ
มาบัดนี้มา
ลองเบิ่งดูเจ้านะ
ลองกระแซบ
ลองคุยเบิ่งดู
มาไหมครับมากินแม่ไง กินบ่
แซ่บอยู่แล้วเจ้าของตำเนาะสามดีเนาะ
มานั่งเขามานั่งน้ำกันกว่า เนาะอันนี้เดี๋ยวมานั่งแต่นั่งคนเดียว
เป็นได้รสชาติ
พอดี
สุดยอด
บ่แซ่บบ่แซ่บว่าตัวเองเฮ็ดเนาะ
แมน
ย่องเอาเองบ่มีข่าวครับ
อืม
เอาจกข่าวใส่สามดี
ข้าวน้ำอีกอันนี้
ติบข่าวใหญ่เต็มอยู่บ่ ฮะ
เต็มนะ
บ่เต็ม
จะเช้าพุ่นติ
ไอ้เฒ่าแม่บ่กินบ่เฒ่าแม่ ฮะ
เขามาไหม
เฒ่าแม่บ่กินบ่
บ่ทำให้แล้ว กระเพาะแล้ว
เด้แล้วก็ว่าอิ่มอยู่ดอกแต่เนาะ
เบาหยอกเล่านี่แด้ว
อาซะซิมซิมพี่น้อง มันหักมา
ช้อนสีแซ่บแล้ว
แม่มานั่งเขามานั่งกินน้ำกัน
แบบว่าอันนั้นเนาะดีเนาะ ดีแก่กระเทิดเนาะ
แม่น
ยังเต็มตุนอยู่ สุดยอด คุณ จะคำแล้วสามมาดิ
สองคำแล้ว
สองแล้ว
แซ่บแซ่บ
เดี๋ยวให้ทางสามมาดีเพิ่น กินก่อนซะ
แซ่บไหม
ปิดกล้องก่อนเนาะสามมาดีเนาะจะได้แล้วอายได้นี่ เรากินคำใหญ่ ตอนนี้เรากินคำน้อย <laughs> คุยรถว่า
บ่อายแล้วใครรับได้ก็รับได้
<laughs>
ตัวตนเลย
ตัวตน
แม่น
เอาแบบตัวเองอะ
หมักเดียวบ่
ตัวเองเลย
บ่ได้ซ่อนกันสองสามหมากบ่ <laughs> อ่ะเดี๋ยวให้ทางสามาดีเพิ่นกินก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ยทางสาบัวก็สิปิดกล้องก่อน เนาะสามาดีเนาะ เราก็เว้าคือสิได้แท้จริงเราก็อายอยู่ <laughs> เนาะ อ่ะสบายดีสามาดี
สบายดี
โดยสบายดีสามาดี
สบายดี
โดยเนาะเดี๋ยวปิดกล้องให้ทั้ง สาวโสดเฮากินก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย พุ่นกำลังแซ่บอยู่ ปิดกล้องเนี่ยก็ง่ายคำใหญ่ๆอยู่แล้วใช่ป่ะสามาดี เว้าคืออย่าซื่อละว่าเนาะ ว่าบ่อายก็เว้าคือซื่อๆ แท้จริงลาวก็อายอยู่ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย จั่งใดคลิปนี้สาวบัวก็สิเอาไว้ส่ำนี้ก่อน ก็มีแต่ฝากติดตามหรือว่ากดไลค์กดแชร์เนาะ พอให้มีกำลังใจหรือว่าเฮ็ดคลิปลงไปเรื่อยๆ ทางสาวบัวก็ คลิปนี้สาวบัวก็สิได้ขอกล่าวคำว่าสบายดี สบายดี